โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผม ArsenalGameKung นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเกรียน อีกเหมือนเดิมนะครับ อ่าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับ อัปเดตมานี่เขามีปุ่มคำว่าม็อบไว้ทำไมนะครับ ปุ่มแต่งตัวนี้นะครับ ก็คือเขามาไว้ให้ผมโดยเฉพาะเลยครับ บอกตรง ก็ผมก็จะเข้ามาแต่งตัวเกียร์เลยนะ เดี๋ยวนึงผมขอเวลาแต่งตัวแป๊บนึง ก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งชื่อเลยคำว่าเกียร์นะ เออ เกรียนดาบประชาชนนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเกรียนดาบนี่นะ เห็นไหมครับ การแต่งตัวแบบนี้นะครับ มันก็จะตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ดู ดูครับ นี่นะ ผมจะเกรียนแบบนี้เลยเนี่ย ตัวมันใหญ่ดีนะ มันตัวมันใหญ่ ถึงเป้ามันจะใหญ่แต่ก็คือ hitbox เราก็เท่าเดิมนะครับ ก็คือตัวละครเราก็จะ hitbox เท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็มันก็มีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับ มีดาบใหม่มานะครับ ก็คือดาบทอนฟ้านะครับ ก็เป็นดาบใหม่นะครับ ราคา สองหมื่นสี่พัน point นะครับ แต่ถ้าเป็น Robux ก็เป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม มาครับ นี่นะ ผมก็จะใช้ดาบแบ็คแฮนด์อันเดิมนะ นี่นะ เห็นไหมครับ ก็คือมันจะซ่อนดาบนะครับ เวลาคนอื่นจัดการเราหรือทำ perfect block เราก็จะยากหน่อยนะครับ ก็แต่เราก็ทำได้นะครับ เราก็มองเห็นเขาแต่ก็มองยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ระดับผมแล้ว ผมก็ จะไม่ใช้ดาบนะครับแป๊บนึงนะ ผมขอตั้งค่าก่อนนะครับ มันจะมี ฟังก์ชันที่เรียกว่าดีมากเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็น power focus เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเราเห็นเขาเป็นร่างสีฟ้าเนี่ย เราจะใช้พลัง ใช้พลังแบบพลังฟอร์สนะครับ ก็คือผลักหรืออะไรเงี้ย มันจะเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ไฟตายไปหนึ่งนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะผลักเขาล่วงไปเลยนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีฟ้าครับ นี่ครับ ผลักเนี่ย แค่นั้นแหละ ตายไปหนึ่งครับน้อง คงหัวร้อนน่าดู แบบนี้ก็เกรียนดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะบีบคอเขานะ ผมจะบีบคอเขาแล้วก็เอาเขาตกแมปนะครับ ไป ทำเทคนิคว่ายน้ำต่อนะครับ พาเขาไปว่ายน้ำเฮ้ยแต่มันไกลไปอ่ะ ฟันทิ้งเลยละกัน อ่า นี่ไงฟันทิ้งไม่ดี นี่ไง มันไกลเกินครับ ผมเอาไปไม่ถึงครับ พลังผมจะหมดก่อนนะครับ แล้วนึงนะ ผมขอเล็งก่อนนะ ผมจะเอาเขาตกครับ เล็งให้ขึ้นสีฟ้า เราค่อยผลักได้นะครับ มันก็จะยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่ตกครับ โอ้โห อีกนิดเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไอคิว เยโดเขาเล่นอะไรกันสามคนเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมผมจะผลักเขาผลักไม่ได้นะมันไม่เล็งให้ผมอ่ะอ้าวไอ้นี่เอาหน้ามาถูฟันทิ้งแม่งเลยเอาหลังมาถูเฉย แม่งเนี่ยเนี่ยมันจะโฟกัสแบบนี้ครับแต่เขากันอยู่นะผมจะผลักไม่ได้นะครับเฮ้ยเขายกผมไอ้ เย่เขาจะใช้ step ผมว่าเขาจะแก้แค้นนะเขาจะแก้แค้น แล้วผมจะยกเขาแล้วก็เอาเขาล่วงไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็นะ เฮ้ยเขาเขาเขาจู๊ว่ะเฮ้ย งั้นผมผลักเขาแล้วกัน โอ้ยผลักไม่ได้แม่งเลยเอ้ยยากจังเลย โอ้ยอ่าฟันผมเนี่ยผมเริ่มร้อนแล้วผมจะฟันเขาทิ้งแล้วนะ เออผลักไป ฟันทิ้งอ้าวอ้าว อ้าวหลุดอีกแล้ว <laughs> ใครๆสู้กับผมก็ต้องหลุดนะฮะเออ ชิวไปอ่ะฟันไม่ตายด้วยเขาหลุดไปแล้วนะท่านผู้ชมผมน้องคนหลุดอีกแล้วไอ้นี่ก็ปาดาบใส่ผมมาดิ ฆ่าทิ้งหมดอ่ะอืม มีคนหลุดอีกแล้วว่าเออ ผมผมจะทำ perfect block นะครับ เฮ้ยแต่ผมมองไม่เห็นดาบเลยอ่ะ อ่ะครับตอนนี้ผมกลายเป็นเป็ดโปแล้วฮะน้ำยาขัดห้องน้ำนะโอ้โห สีขาวจั๊วเลยนี่ เอาเขาตกน้ำติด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 เอ้ยพลังอย่าเพิ่งหมดพลังอย่าเพิ่งหมดนี่อ่ะพลังจะหมด โอ้ผมเกียร์ไม่ได้ผมพาเขาไปว่ายน้ำไม่ได้ครับท่านผู้ชมพลังผมหมดก่อนผมไฟเขาทิ้งไปละ อันนี้นี่นี่เอาไอ้นี่ปลาดาบเลยผมผมขอเล่นมุมสูงนะครับท่านผู้ชมอาจจะมองยากนิดนึงเพราะว่าผมมองดาบเขาไม่เห็นอะ เฮ้ยชิบฟันฟันฟัน โอ้ยผมจะตายผมจะตาย stamina หมด stamina หมด stamina หมดผากไปเลยนี่อ้าวอ้าว
What? What the fuck?
เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมเขาเดินตามลงไปทำไมอ่ะ ผมก็ฆ่าได้สองตัวฟรีๆเลยครับ อ้าวไอ้ มาเจอเป็ดเป็ดเป็ดเหลืองอ่ะผมเป็ดผมเป็ดสีสีผสมสีน้ำตาลกับขาว มา ผมจะผลักเขาเอ้ยผมผลักไม่ได้หรอ ผลักยากอ่ะผมฟันเขาทิ้งเลยแม่งเกรียนยากเกรียนเย็นอะไรขนาดนี้ มาเดี๋ยวผมยกเขาลงไปว่ายน้ำเลยนะคนเนี้ยอ่ะ ไอ้ครู โอเคครับท่านผู้ชมอ่าก็การเกรียนแบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับมันมองเห็นมองมองไม่เห็นดาบศัตรูนะครับมันทำ perfect block ได้ยากผมแนะนำนะครับอย่าไปทำตามนะครับไม่ดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ